สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง KABKRUB อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มีของชิ้นใหญ่ส่งมาอีกแล้วนะฮะสั่งมาอีกแล้ว ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับ ก็เป็นเครื่องฟอกอากาศของ Xiaomi นะฮะมี Air Purifier 3C นะครับ ซึ่ง ผมซื้อมาได้ในราคา 2,500 กว่าบาทนะฮะ รวมค่าขนส่งแล้วด้วย มันเป็นช่วงแบบ flash sale วันที่ 14 นะฮะ ก็เลยซื้อมาเห็นราคามันแบบค่อยยังชั่วหน่อย ราคาก็คุ้มค่าดีสมเหตุสมผลนะฮะ ก็ซื้อมา เครื่องนี้เป็นเครื่องเวอร์ชัน global นะฮะ ไม่ใช่เครื่องศูนย์ไทย ก็ เลยถูกกว่า เครื่องศูนย์ไทยนิดหน่อยนะฮะ ก็ซื้อมา ก็ของเพิ่งมาส่งเลยนะฮะ สดๆร้อนๆ อันนี้ก็คือแกะซีลไว้แล้วเพื่อแบบเอามาถ่ายวิดีโอนะฮะ ไม่ต้องหากรรไกรอยู่ ก็มาแกะกันเลย ตื่นเต้นนะฮะ ซึ่งเครื่องฟอกอากาศนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศเครื่องแรกในชีวิต แล้วก็ เป็นอุปกรณ์ Internet of Things นะ เป็น IoT เครื่องแรกด้วยที่จะได้หัดใช้ดูนะครับ ก็เปิดมาเสร็จปุ๊บ อย่างแรกเลยบนกล่องก็จะเจอ อะไรเนี่ย คู่มือการใช้งาน เป็นแบบเวอร์ชัน global ไม่รู้ว่าเวอร์ชันปกติจะเป็นแบบนี้ไหมนะ มีแบบ หลายภาษามากเลยนะฮะ แล้วก็จะมีโฟม ตื่นเต้นอะทุกคน คือแบบ นี่ตัวเครื่องมาแล้ว ยกยังไงเนี่ย ว้าว กลิ่นของใหม่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึง มีปลั๊กตรงนี้ด้วย โอ้ยดีจังเลยอ่ะ ปลั๊กเวอร์ชัน global ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็น ปลั๊ก2ขานะครับ ซึ่งไม่ต้องหาหัวแปลงมาเสียบนะ อย่างแรกปลั๊กไฟ ปึ๊บ เดี๋ยวแกะพลาสติกก่อน โอเค เฮ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ นี่ เป็นสีขาวนะฮะ น้ำหนักก็ประมาณตามที่ระบุไว้ก็ประมาณ 5 โลนะนี่ ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้เล็กมากนะ ซึ่ง ไอ้เจ้าเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi Purify 3C เครื่องนี้ก็ ถือว่าเป็นยังไงอ่ะ ก็เรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะใน line up ของเครื่องฟอกอากาศใน Xiaomi ในประเทศไทยนะ ก็ 3C ก็จะเป็นรุ่นเริ่มใช่ไหมในปัจจุบัน แล้วก็ มี 3H แล้วก็มีรุ่น Pro แล้วก็ Pro H นะฮะ ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็มีรุ่น Max อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่รู้ว่ามีในไทยไหมนะรุ่น Max แต่นี่เป็นแบบ รุ่นเริ่มต้นนะสำหรับ ซีรีส์ 3 นะฮะ ก็ ถ้าไปเท่าที่ไปศึกษามาก็ เจ้าตัวเครื่องนี้ก็จะมี ความแบบเป็นลูกผสมนะฮะ <laughs> ระหว่างเครื่องฟอกอากาศ Xiaomi Air Purify 2C กับ เวอร์ชัน 3H นะฮะ ก็คือว่าโครงสร้าง ข้างนอกตัวถังอะไรแบบนี้ก็แล้วก็พัดลมมอเตอร์จะเป็น อะไหล่ชิ้นเดียวกับพวก 2C นะครับ ที่แบบมีขายต่างประเทศ แล้วก็หน้าจอตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับพวกรุ่นพี่นะที่เป็นแบบ 2S 3H แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นจอ OLED แล้วก็สัมผัสไม่ได้นะครับ เป็นจอ LED ธรรมดา ข้างบนนี้ก็จะมี 2 ปุ่มนะ ฝั่งนี้เป็นปุ่ม เปลี่ยนโหมด ปุ่มเปิดปิดเครื่อง ปุ่มนี้ก็คือตั้งค่า Wi-Fi และปรับระดับแสง โอเค เนี่ย พอเวลาถอดเปลี่ยนไส้กรองมันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นมันจะต้องแบบดึงฝาหลังออกใช่ไหม แต่ว่า รุ่น 3C นี้ก็จะต้องเปิดแบบนี้นะครับ ซึ่ง ไอ้แบบเนี้ย เปิดแบบเดียวกับ 2C เลย เป็นแบบโครงสร้างเดียวกันแชร์ตัวถังเดียวกันนะ แล้วก็ไส้กรองที่แถมมาก็จะเป็นไส้กรองแบบ แบบยังไงอ่ะ เป็นแบบสีเทา ถ้าจำไม่ผิดที่ผมไปดูมาก็จะมี ยังไงนะ มันจะมีสีฟ้า สีฟ้าไม่รู้จะมีอีกไหมนะตอนนี้ แล้วก็มีสีเขียว มีสีเทา แล้วก็สีม่วง ซึ่งมันก็น่าจะเป็นแบบตามระดับกันไป ข้างในนี้ก็จะมี กรองหยาบเป็นตาข่ายบางๆ แล้วก็กรองฝุ่น PM กรองเชื้อโรคเชื้อราอะไรแบบนี้ แล้วก็มีกรองกลิ่นนะ มีคาร์บอน มีถ่านด้วย ถอดมาเสร็จปุ๊บ เนี่ย ก็ ข้างในก็จะไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีตัวอ่านค่าไส้กรองด้วยนะ ไม่มีตัวอ่านเปอร์เซ็นต์ไส้กรอง เพราะว่า ไอ้เจ้ารุ่น 3C กับ 2C อะไรเนี่ย มันจะต้องไปดูเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ดิ มันต้องไปดูอายุการใช้งานในแอปนะ ถ้าจำไม่ผิด พวก 2S 3H มันจะมี ไส้กรองของเขา มันจะมีพวกแบบตัวชิป NFC หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เอาไว้สแกน แล้วก็มีแบบใต้เครื่องสแกน ว่าแบบ แผ่น เอ้ย ไส้กรองอันนี้ก็แบบกรองไปแล้วเท่าไหร่ เหลือกี่เปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะฮะ แต่ว่าเครื่องนี้ไม่มีนะฮะ เราต้องกะเวลาหรือว่าดูในแอปมือถือนะฮะ โอเค ใส่คืนก่อน ลืมบอกไป นี่ลักษณะพัดลมก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่เป็นใบพัดแบบนี้นะฮะ ซึ่งมันจะไม่เหมือน 3H นะ 3H มันจะเป็นแบบใหม่ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้เป็นแบบเก่ามากนะ ก็ยังใหม่กว่าพวก 2S นะ 2S จะแค่จะเป็นใบพัดเหมือนพัดลมธรรมดา แต่ว่าอันนี้ ดีกว่าดีขึ้นมา ก็ใช้ได้เลยแหละ ส่วนข้างหลังของส่วนข้างบนนี้ก็จะมีพวกเซ็นเซอร์วัด ค่าฝุ่นนะฮะ เป็นฝุ่น PM หรือว่ามลพิษอากาศนะครับ นี่ พอเวลาประกอบก็ ใส่ให้ตรงกันนะฮะ ตรงนี้มันจะมีล็อกอยู่ จะเป็นแง่งๆอยู่ตรงนี้ด้วย ต้องใส่ให้ตรงนะฮะ ซึ่งใส่แป๊บ สวยนะทุกคน ผมว่า นี่ ดูดีนะ วัสดุก็เป็นแบบด้านๆอ่ะ พลาสติกด้านนะฮะ ไม่ได้เงามาก ชอบอ่ะ ชอบ texture มากเลยอ่ะ เป็นพลาสติกที่ค่อนข้างดีเลยนะ โอเค เรามาเสียบปลั๊กดีกว่านะ ไฟเข้าแล้ว โอเค เรามาใช้งานแบบไม่เปิด Wi-Fi ก่อนนะท่านผู้ชม ถ้าจะเปิดก็กดค้าง อ๋อ ไม่ต้องกดค้าง <laughs> พูดผิด อันนี้คือเปิดมาเสร็จปุ๊บ ก็จะวัดแบบ จะวัดค่ากรองอากาศอะไรก็ว่าไปนะฮะ แล้วก็ กดเปลี่ยนโหมดได้จากตรงนี้เลยนะฮะ นี่จะมี3โหมด จะมี3โหมดนะท่านผู้ชม โหมดแรกก็คือ auto นะฮะ ตัว A โหมดที่2ก็คือโหมด Sleep โหมดนอน โหมดที่3ก็คือโหมด Custom นะ ซึ่งเจ้ารุ่น 3C เนี่ย มันจะไม่สามารถตั้งระดับแรงลมได้นะ มันจะเปลี่ยนเบอร์เหมือนพัดลมไม่ได้ เบอร์1 เบอร์2 เบอร์3 ไม่ได้นะ เราต้องไปตั้งในแอปเองนะฮะ ซึ่งต้องไปตั้งในโหมด Custom นะ โหมด Manual โหมดหัวใจเนี่ย ก็ต้องเปิดในแอปนะฮะ เปลี่ยนโหมดเสร็จปุ๊บกดค้างก็ปิด ไม่ใช่กดค้างสิ กดค้างใช่ไหม ผมก็ไม่เคยใช้นะ กดค้างปิดเครื่อง เปิดก่อน โอเค เปิดใหม่แล้วก็ นี่ พอถ้าไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ต มันก็จะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราจะมา set up กันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ซึ่ง Wi-Fi ที่เราควรจะต่อนะ เราควรจะต่อเป็น Wi-Fi 2.4 กิกะเฮิรตซ์นะครับ เพราะว่า เจ้าเครื่องฟอกอากาศเนี่ย มันสามารถต่อได้แค่ Wi-Fi 2.4 นะครับ แล้วก็ต่อ Wi-Fi เสร็จปุ๊บ Wi-Fi นี้เป็น Wi-Fi ที่ผมปล่อยมาจากมือถือนะฮะ ซึ่งถ้าผู้ชมจะต่อเป็น Wi-Fi อะไรก็ได้อะจากมือถือจากเราเตอร์จากอะไรก็ได้ แต่ว่าผมใช้มือถือเครื่องเก่าอะมาปล่อย hotspot อยู่นะฮะ ก็ใช้เน็ตก็ถือว่าเป็นแบบเน็ตย่อมๆเลยก็แล้วกัน นี่ต่อเสร็จแล้ว แล้วก็ทุกคนก็ต้องไปโหลดแอป Mi Home นะ Mi Home ซึ่งผมก็ได้โหลดแล้วก็สมัครสมาชิกมาแล้วนะ สมัคร Account ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ ต่อกับ Facebook หรือว่า เบอร์โทรศัพท์มือถือได้เลยนะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรหรอก ต่อ นี่พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะมาอยู่หน้านี้นะฮะ หน้าแรก เดี๋ยวแป๊บนึง มาละ โอเค หน้าแรกนะครับ แล้วก็อย่างแรกเราก็ต้องกด Add ไปก่อนนะ Add อุปกรณ์ แล้วก็กดเพิ่มอุปกรณ์นะครับ นี่ ทางแอปก็จะบอกว่าเราต้องเปิดบลูทูธไว้ด้วยนะ ไม่งั้นจะต่อไม่ได้ เราเปิดบลูทูธ นี่ ขึ้นเลยนะฮะ เป็น Xiaomi Air Purify เครื่องฟอกอากาศMi 3C เราก็กดไปเลย นี่ แล้วก็เราเลือก Wi-Fi แล้วนะฮะ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็ต้องรอนะฮะ รอให้ เรา ยังไงอะให้มือถือให้ทางแอปนะ ส่งรหัส Wi-Fi ไปที่เครื่องแล้วก็ Connect กับ Wi-Fi นะ มันจะได้ ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันได้นะ ซึ่ง เจ้า การ setup ครั้งนี้ เราต่อ Wi-Fi เดียวกันแค่ครั้งเดียวนะ นอกจากนั้นหลังจากนั้นก็คือ เมื่อเราจะไปอยู่ที่ไหนเราจะยังไงฮะ ถ้ามือถือเรามีเน็ต แล้วก็ถ้า เครื่องฟอกอากาศที่บ้านยังต่อ Wi-Fi อยู่ ก็สามารถสั่งได้เลย อันนี้แค่เปิดบลูทูธกับต่อ Wi-Fi บ้านอะไรแบบนี้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ที่เหลือก็ใช้อิสระได้เลย หลังจากนี้ก็มาเลือก ตรงห้อง เลือกไปห้อง ผมเลือกไปห้องนอนก็แล้วกัน โอเค กดถัดไป ตั้งชื่ออุปกรณ์ ค่อยตั้ง โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองไม่ได้ยากนะท่านผู้ชม มาเริ่มกันเลย เครื่องฟอกอากาศ โอเค อ่านข้อตกลง เราก็เข้ามาในแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ในแอปเนี่ยมันก็จะบอกว่าเรา กำลังเปิดปิดเครื่องอยู่ไหมนะฮะ สีขึ้นสัญลักษณ์สีเขียวตรงนี้แปลว่าเครื่องกำลังเปิดอยู่นะ แล้วก็กำลังฟอกอากาศอยู่ ในวงกลมนี้ก็จะมีบอกค่าฝุ่นความหนาแน่นของฝุ่นนะ PM 2.5 นะครับ กี่ไมโคร เขาเรียกว่าอะไรนะ กี่ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะฮะ ปุ่มถัดไปก็คือปุ่มเปิดปิดนะ สามารถเปิดปิดได้เลย นี่ เปิดปิด ก็สั่งได้นะฮะ ไม่ได้ยากเย็นอะไร แล้วก็จะมี3โหมด นี่ท่านผู้ชม 3โหมดนี้ก็คือ โหมดแรกเป็นโหมดออโต้ ซึ่งเครื่องฟอกอากาศก็จะปรับแรงลมแรง <laughs> เครื่องฟอกอากาศก็จะปรับความเร็วของลมเองอัตโนมัตินะ ตามค่าของฝุ่นนะ ซึ่ง ถ้าสมมติว่า ตัวในห้องเราอะฝุ่นน้อย มันก็ไม่ต้องเปิดพัดลมแรงอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าฝุ่นมากมันก็จะเพิ่มแรงลมไปเรื่อยๆนะฮะ โหมดที่2ก็คือโหมดกลางคืน โหมดนี้ก็คือเป็นโหมดที่เครื่องฟอกอากาศจะทำงานเบาที่สุดนะครับ ซึ่งมันจะ ทำให้แบบเราแบบไม่หนวกหูนะฮะตอนนอน แล้วก็โหมดสุดท้าย โหมดที่ 3 ก็คือโหมดด้วยตนเองก็คือโหมดแมนนวลนะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าโหมดแมนนวลเนี่ยเราก็สามารถตั้งค่าปรับระดับลมเองได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้แค่ในแอปเท่านั้นนะ แล้วก็ในโหมดนี้โหมดเดียวเท่านั้นนะ เราจะแบบเพิ่มลดแรงลม ก็ตามสบายนะ อันนี้แรงสุดนะ ลมแรงสุด ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงไหมนะ จะแรงจะเบาอะไรก็ว่าไป นี่ โอเค ถัดไปก็จะมีตัวกรอง ตัวกรองนี้มันจะไม่ใช้เซ็นเซอร์จับนะ มันจะไม่ใช้ NFC จับ มันแค่เป็นแบบตัววัดเวลาเฉยๆ เราสามารถดูเองได้นะว่า แบบถึงมันจะหมดอายุการใช้งานไปแล้ว แต่ว่าถ้าไส้กรองเรายังสะอาดอยู่ก็ใช้ต่อได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร กำหนดเวลาเปิดปิดเครื่อง เราก็จะสามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ตรงนี้นะฮะ นี่ เวลาเปิดปิดก็จะแบบทำซ้ำทุกวันไหม ทำซ้ำวันกี่วัน เปิดกี่โมง ปิดกี่โมงก็ได้ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ โอเค แล้วก็โหมดสุด โหมดถัดไป เวลาเปิดปิดเครื่อง อันนี้ก็คือเสียงแจ้งเตือนนะครับ ซึ่ง เจ้าเสียงแจ้งเตือนนี้ถ้าเวลาเราปิดอะ ตัวเครื่องเวลาเรากดปุ่มอะไรแบบเนี้ย นี่ เห็นไหม เราจะเปลี่ยนโหมด เราจะทำอะไรมันก็จะไม่มีเสียงนะ แต่ว่าถ้าเรากลับมาเปิดเสร็จปุ๊บ เนี่ย เห็นไหม เสียงก็จะกลับมานะฮะ แล้วก็ถัดไปก็คือ เราสามารถตั้งความสว่างของหน้าปัดได้นะครับ ซึ่ง เจ้าหน้าปัดนี้ก็สามารถตั้งได้นะ ว่าจะสว่างเท่าไหร่ มี3ระดับก็คือ ค่าเริ่มต้นก็คือมันจะให้แบบไฟสว่างมานะ สว่างสุดเลย ค่าถัดไปก็คือไฟสลัว นี่เห็นไหม ดูตรงจอได้นะ ดูพร้อมกันเลยได้นะท่านผู้ชม ไฟสลัวเสร็จปุ๊บ โหมดสุดท้ายก็คือปิดไปเลยได้นะฮะ ซึ่งนอกจากเราจะตั้งในแอปได้ เจ้าหน้าปัดเนี่ย เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เหมือนกันนะฮะ นี่ โอเค แล้วก็ถัดไปก็คือโหมดล็อกนะฮะ การควบคุมโดยผู้ปกครองนะครับ ซึ่ง เป็นโหมดการเด็กกดเล่นนะเอาง่ายๆ แล้วก็การถัดไปก็คือ การแจ้งเตือนความผิดปกติของ ตัวเครื่องฟอกอากาศนะ ถ้าเครื่องฟอกอากาศมีปัญหาอะไรมันก็จะมาเด้งการแจ้งเตือนในแอปนี้นะครับ โอเค นอกจากนี้เราก็ สามารถดูได้นะฮะ ตรงจุด 3 จุดตรงนี้กดไป สามารถเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ สามารถเปลี่ยนที่ตั้งนะ เหมือนเราแบบยก เครื่องฟอกอากาศไปห้องอื่น เราก็สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ แล้วก็จะทำให้เราแบบทำงานซิงก์กันในห้องได้นะ กับอุปกรณ์ตัวอื่นง่ายขึ้น แชร์อุปกรณ์ก็คือแชร์อุปกรณ์นี้ใส่แบบโทรศัพท์มือถือเครื่องอื่นนะ เหมือนแบบเรามีครอบครัวอะไรประมาณนี้ เราก็แชร์อุปกรณ์นี้ใส่ไปในเครื่องของคนอื่นได้นะฮะ ก็คือMi Home นั่นแหละ แล้วก็สามารถแบบแบ่งกันควบคุมได้นะครับ ระบบอัตโนมัติ ระบบอัตโนมัตินี้ก็คือแบบ เราจะต้อง custom เองนะว่าแบบ หากมีคำว่าหากนะ แล้วก็มีคำว่าผลลัพธ์เสร็จสมบูรณ์ เราสามารถตั้งได้นะฮะว่าแบบหากว่า จับเวลาหากว่าตัวเครื่อง ตัวเครื่องฟอกอากาศนี้สูงกว่า PM ที่ระบุไว้หรือว่าต่ำกว่า PM ที่ระบุไว้ เหมือนผมจะตั้งนะ ว่า PM สูงกว่า 75 แล้วก็ ถ้าสมมติว่าถ้าเครื่องมันจับได้ว่ามันเกิน 75 เครื่องมันก็จะเปิดเองนะ หรือว่า PM ต่ำกว่าเท่าไหร่ ถ้าสมมุติเครื่องมันจับได้แล้วว่ามันต่ำกว่าที่เราตั้งไว้มันก็จะเปิดปิดเองอะไรก็ว่าไปนะฮะ นี่ ถัดไปก็คืออัปเดตเฟิร์มแวร์ อัปเดตเฟิร์มแวร์นี้เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเครื่องฟอกอากาศนะ ซึ่งตอนนี้ไม่มีอัปเดตใหม่นะ ความช่วยเหลือและคำติชมก็คือ พวกแบบ support พวกแบบ คู่มืออะไรประมาณนี้นะ อ่านอย่างนี้ได้เหมือนกันบางทีเผื่อมีปัญหาอะไร ตั้งค่าเพิ่มเติม เวอร์ชัน plugin ตั้งค่าความปลอดภัย ตั้งค่าเครือข่าย อะไรก็ว่าไป อันนี้ยิบย่อยละ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายลบอุปกรณ์นะ ถ้าสมมุติว่า เราไม่อยากจะให้มันต่อกับแอปแล้ว เราก็กดลบตรงนี้ได้เลยนะฮะ ลบอุปกรณ์ แต่ว่าผมจะไม่ลบนะฮะ โอเค ก็ หมดแล้วตอนนี้สำหรับเครื่องฟอกอากาศ นะ โอเคนะครับสำหรับ การ แกะกล่องแล้วก็หัดใช้นะ ยังไม่ได้ถือว่าเป็นการรีวิวหรอกนะ เพราะว่าถ้ารีวิวเราก็ต้องผ่านการใช้งานจริงมาก่อน ก็สำหรับเครื่องฟอกอากาศมี Air Purifier 3C เป็นเครื่องฟอกอากาศลูกผสมนะ ระหว่างพวก ตระกูล 2C กับพวกตระกูล 2S นะ ก็หน้าตาก็ดูร่วมยุคร่วมสมัยไปกับรุ่นพี่รุ่นอื่นนะ มีจอซึ่งเป็นจอ LED ไม่ใช่ OLED ทัชสกรีนไม่ได้ แต่ว่าเท่านี้ผมก็โอเคแล้วแหละ เพราะว่า จอแบบนี้มันรู้สึกว่ามันอยู่ได้ทนดีนะ ทนกว่าพวก OLED นะ ความรู้สึกผม ตัวเครื่องก็สวยงามดี เป็นวัสดุนี่ผมชอบมากเลยอะ มันสวยอะมันด้านมันสวยดี แล้วก็พัดลมก็เป็นแบบ ใหม่นะ ไม่ได้เก่ามาก อยู่ในช่วงกลางๆ สามารถฟอกอากาศได้ภายในห้องประมาณ 30 25 นะ 20-40 ตารางเมตร ก็ตัวนี้ก็สามารถฟอกได้สบายๆเลย ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับ การ first impression ก็แล้วกันนะ เครื่องฟอกอากาศมี Air Purifier 3C นะ เดี๋ยวถ้า มีเวลาว่างก็จะมาอัปเดตกันนะ แต่ว่าผมก็ค่อนข้างมั่นใจในคุณภาพของแบรนด์อยู่แล้วแหละ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย 5 วันถัดมา หลังจากที่รีวิวเครื่องฟอกอากาศเสร็จผมก็มาซื้อของชิ้นหนึ่ง เป็น accessory สำหรับเจ้าเครื่องฟอกอากาศนะ เจ้านี่มันก็คือล้อสำหรับเครื่องฟอกอากาศนะฮะ เครื่องฟอกอากาศ Xiaomi ของเราเอง ซึ่งมันจะมี2สี ผมก็เลยซื้อ สีขาวมาเพื่อให้เข้ากับตัวเครื่องนะ เพราะว่า ตัว Xiaomi Air Purifier 3C เนี่ย ตรงฐานนะตรงฐานข้างล่างมันจะเป็นสีขาวนะ ก็เลยซื้อมาให้มันเข้ากัน นี่ก็จะมี นี่เลย จะมีล้อ4ล้อนะ 4ล้อ แล้วก็อุปกรณ์งัดสำหรับงัดเจ้า ยางรองเครื่องนะ ก็เราก็จะมาติดตั้งกันเลยนะตอนนี้เลย โอเคนะทุกคน ตอนนี้ผมก็เอาเจ้า ตอนล่างออกมาละ ส่วนล่างของตัวเครื่องนะ ก็ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากนะทุกคน ก็คือเราต้องเอา เจ้าที่แงะของเราก็แงะยางรองเครื่องออกนะ ยางรองเครื่องที่ติดมาก็คุณภาพดีเลยนะ ผมว่าหนาเลยอะแต่ว่าเราก็จะเปลี่ยนเป็นล้อกันนะท่านผู้ชม ก็แงะออกเลยทั้ง4ด้านเลย ที่เอาแท่นรองออกเสร็จแล้วนะท่านผู้ชม เราก็ใช้ล้อตรงเนี้ย ครอบลงไปเลยนะ มันจะมีล็อกวงกลมอยู่ ก็ใส่ครอบไปเลย พอใส่เสร็จปุ๊บมันก็ค่อนข้างแน่นนะท่านผู้ชม ใส่ครบนะ นี่พอเวลาเราใส่ล้อครบเสร็จแล้วนะ ถ้าไอ้เจ้าจุกยางตัวนี้ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ตรงไหนนะ เผื่อมันหายก็เราก็สามารถยัดลงไปในนี้ได้เลยนะท่านผู้ชม นี่ นี่ ก็เสร็จแล้วติดตั้ง ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ ล้อตัวนี้ผมได้มาในราคาประมาณ200กว่าบาทนะฮะ200-300แหละ เพราะว่ามันเป็นสีขาวมันค่อนข้างจะหายากกว่าสีดำนะ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยประมาณแบบ190บาท200อันนี้มันเกือบ300แต่ว่าผมว่า ซื้อแบบนี้มาเถอะดีแล้วมันจะได้จบๆนะ เป็นสีขาวเลย นี่เลยทุกคนเวลาเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ ตัวล้อ สบายเลยแหละ เวลาจะเลื่อนไปไหนก็ นี่ ลากไปเลยนะฮะ ไม่ต้อง ยก ไม่ต้องอะไรอยู่ เพราะว่าเจ้าตัวเครื่องเนี่ย มันไม่มีจุดที่เราให้ จับอะไม่มีหูหิ้วไม่มีอะไรเลยนะ เราก็ต้องแบบกอดมันแล้วก็ต้องยกไปเอง แต่ว่าพอเราใส่ล้อแล้วเนี่ย เราจะยกไปที่ไหนก็ได้แล้วนะณจุดนี้ เราจะไปไหนก็ไปได้แล้วนะเรามีล้อแล้ว ก็สะดวกสบายขึ้นไปเยอะเลยแหละ พอใส่ล้อเนี่ย โอเคก็ สำหรับวันนี้ก็ ปิดคลิปจริงๆละสำหรับเจ้าเครื่องฟอกอากาศนี้นะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย